กากระดากระดา โอ้ย เมื่อไหร่อ่ะไก่จะไปร้านขายยาสักทีจะได้ไปซื้อยาแก้แบบ ทำไมไม่หายาอมกินกันเนี่ยหาลูกอมอมเนี่ยเฮ้ยรำคาญเหลือเกินเสียงไก่อ่ะเฮ้ย ไหนๆละพี่ชายยังไม่ตื่นอีกอะพี่นิชาตื่นสายพี่นิชาตื่นสาย <laughs> ไม่อาบน้ำดีกว่า <laughs> ตอนนี้ประมาณ8 โมงละมั้ง เฮ้ยแล้วไก่ต้องขันทำไมไก่ขัน8 โมงล่ะสงสัยตื่นสาย <laughs> อาบน้ำดีกว่าอุ๊ยไม่มี นี่ไม่มี สบู่ได้ยังไงถ้าเราก็ไม่มีสบู่แล้วก็อาบน้ำไม่ได้นะ โอเค เอามันวางไว้ตรงพื้นไหมโอ้ถ้าวางไว้ตรงพื้นคงมีคนเหยียบแว่นเลยแหละ นั้นอาบตรงนี้แหละ เปิดน้ำลาลาลาวันนี้ไม่สระผมดีกว่าขี้เกียจสระผม ลา ลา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  เสร็จแล้วโอ้ยังดีหน่อยนะที่วันนี้พี่นิชาที่เมื่อคืนพี่นิชาเปิดน้ำ อุ่นเนี่ยแบบน้ำปกติอะนะถ้าเปิดน้ำเย็นนะโอ้แย่เลยล่ะ วันนี้เป็นวันเช้าที่สดใส แปรงฟันดีกว่า บีบยาสีฟันไข่บีบขี้เกียจ เริ่มแปรงเลยเช็ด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  ทำไมวันนี้พี่ชาตื่นสายจังนะ ไม่เรียนออนไลน์เลยเหรอหรือว่าโดดเรียนนะ ไปปัสสาวะหน่อยเชื้อเสร็จแล้ว โอ้ยหิวจุงเบย สงสัยต้องหาอะไรกินแต่ทำอาหารไม่เป็นนะ ช่างมันเถอะ หาขนมกินก็ได้ล่ะเฟรนช์ฟรายไง เอาไปใส่ตู้อบไหม มันจะได้แบบ อบอะ แม่เคยสอนนะ <laughs> ใส่งี้ใช่เปล่า โอ๊ยทำไม่เป็นแม่ไม่เคยสอนน่ะเอาแล้วแม่เคยสอนหรือไม่เคยสอนกันแน่ โอ๊ย งงที่ตัวเองพูดหมดแล้วเนี่ยแม่เคยสอนแต่อุ่นไมโครเวฟ โห แม่ซื้อไมโครเวฟอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โหไมโครเวฟ2 อันเชียว แต่แม่บอกมันมีเครื่องนึงพังไปแล้วอ่ะมีเครื่องใหม่สีเหลืองเครื่องเก่าสีน้ำเงินเอ้ยหรือสีฟ้านะเครื่องนี้น่าจะพังไปแล้วเอาไปทิ้งดีกว่า เอ้ยไม่ต้องทิ้งหรอกมั้งเดี๋ยวแม่ดูเอาไปเก็บ เสร็จแล้วอันนี้แหละเข้าในไมโครเวฟไปเลย โอ้โห สนุกจริงๆเลยอ่ะ โอ้โห ไหม้หมดแล้วเนี่ย อุ่นกี่นาทีนะเนี่ย อุ่นไม่เป็นนะสิแม่สอนก็ยังไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรหรอกมั้งหูหูร้อนร้อนหูหูร้อนร้อนหูร้อนหูร้อนโอ้ยร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ย มองไมโครเวฟแถวนี้แหละ อุ่นขนมไหมหรือกินเบคอนเปล่าๆอุ๊ยอะไรอยู่ในตู้เย็นน่ะอู้ นมเปรี้ยวเหรอเนี่ย สดชื่นสดชื่น นมเปรี้ยวยี่ห้อที่อร่อยที่สุด วางไว้ตรงนี้ก่อน นั่งดูทีวีดีกว่า โอ้ยเปิดออกมามีแต่ข่าวทีก้าไม่ชอบดูข่าวนะการ์ตูนล่ะการ์ตูน เอารีโมทหายเอาแล้วสิเอาแล้วทีก้าเปิดทีวียังไงถ้าไม่มีรีโมทอะฮะหรือว่าที่รีโมทหายฮะรีโมทหายงานเข้าแล้วสงสัยวางกับพื้นมันก็หายแล้วสิอ๋อแล้ว เอาแล้วอ้าวไม่เป็นไรนี่มันอยู่นี่เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เกือบได้เรื่องเลยใช่ไหมทีก้าเฮ้ยเปลี่ยนช่องดีกว่าดูการ์ตูน อ้าวรีโมทกดไม่ติดอ๋อนี่รีโมทอันเก่าเครื่องเก่านี่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้แล้วรีโมทมันจะไปอยู่ไหนนะ แต่ตอนเปิดทีวีทีก้ายังจับได้อยู่เลย เอ๊ะหรือว่าจะยี่ห้อนี้ ถูกแล้วถูกแล้ว ยี่ห้อนี้แหละทีก้าลืม ทีก้าเป็นอะไรนั่นเนี่ยแหมว่าตัวเองว่าตัวเอง <laughs> เปิดช่องอื่นดีกว่า <laughs> มันไม่มีการ์ตูนไหนที่ฉันชอบแล้วอ่ะการ์ตูนไม่มีเลยอ่ะ ก็ nicha games ไง <laughs> เบื่อและปิดทีวีดีกว่า เสร็จแล้วไปดีกว่า โห น่าทำการบ้านไหมเนี่ย ขนม ขอชิมสักคำหนึ่งนะ อัมมัมมัม อร่อยจังเลยอ่ะ ชอบจริงๆตื่นมาเช้าเนี่ยได้มันเล่นทำอะไรป่วนๆทุกเช้าฮ่ารู้สึกดีจัง ฮะพี่นิชาก็หลับอยู่นั่นแหละตื่นให้มันเช้าๆหน่อยไม่ดีเหรอ เฮ้ยนี่การบ้านที่เมื่อคืนพี่ยังทำไม่เสร็จ แอบวาดรูปเล่นดีไหมล่ะ หาอะไรดีดินสอไหมโอ้ยพี่ชาก็ลบออกอะสิใช้ปากกาไปเลย ปากกามันลบออกไหมนะ สีเทียนไหมดีเลย เอาสีชมพูก็แล้วกัน ฮีทีก้าชอบสีชมพู อุ๊บหัวใจ ทีก้า เป็น เด็ก ดี <laughs> ชอบเล่นตุ๊กตา ฉันเขียนภาษาไทยไม่เป็นนะแค่เขียนมั่วๆล่ะพี่นิชาคงอ่านไม่ออกหรอก วาดรูปมั่วๆดีกว่าเต็มกระดาษเลย <laughs> ครูจะได้ดูพี่นิชาสักรอบหนึ่ง <laughs> โห วาดรูปหนูดีกว่า เอาท้องฟ้าเป็นสี เขียวดีกว่าปกติท้องฟ้าเป็นสีเขียวใช่ไหมทุกคน คุณผู้ชมคะ ทีก้าอยากจะรู้จังว่าปกติท้องฟ้าเป็นสีอะไรสีเขียวใช่ไหมคะ จะเป็นเขียวหรือฟ้าทีก้าไม่รู้อ่ะ แต่พี่นิชาบอกว่าต้องไปดูท้องฟ้าเอาเอง อ้าวท้องฟ้าสีฟ้านี่ไม่ได้สีเขียวโอ้ยระบายผิดไม่เป็นไรแก้เอาสีฟ้ามาลงใหม่ <laughs> ฮ่า กินโดนัทอีกชิ้นหนึ่ง ของโปรดทีก้าเลยล่ะ วาดรูปเล่นดีกว่า <laughs> เฮ้ทีก้าวาดรูปสวยมากเลยล่ะรูปดวงอาทิตย์ สีนี้ดีกว่า <laughs> สวยมากเลย นี่เพดดี้ปานายฮะอะไรนะ กระต่ายน้อยสุดน่ารัก <laughs> ขอบคุณนะทิก้าที่ชมฉัน แล้วไม่ชมเพื่อนฉันเลยเหรอ ริบบิ้นนะริบบิ้นนะ ริบบิ้นมากอดทีก้ากันไหม เราจะมาเล่นกับทีก้ากันนะถ้าเธอเบื่อนะ เอาล่ะเอาล่ะฉันจะมาด้วยนะทีก้าสวัสดีริบบิ้นสวัสดีเพดดี้ หอพวกเธอน่ารักสุดๆไปเลย กระต่ายน้อยน่ารักจุงเบย ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โหทีก้าเล่นกับกระต่ายมา6 ชั่วโมงเลยเหรอเนี่ย โหเล่นอะไรนานขนาดนี้ตอนนี้น่าจะประมาณ2 ทุ่มแล้วล่ะมั้ง ทำไมวันนี้เรานอนช้าจังเลยแน่เลยอ่ะโหพี่ชายต้องดุแน่เลย เอาแล้วเอาแล้วรีบกินข้าวดีกว่า นี่น้ำที่กินไป ตั้งแต่เมื่อเช้ายังไม่หมดเลย งั้นกินเฟรนช์ฟรายก็แล้วกันอุ่นไมโครเวฟทำไม่เป็นก็ยังทำอีกนะทีก้าฮะเสร็จแล้วเสร็จแล้วไม่หมดแล้วเนี่ยไม่เป็นไรหรอกมั้ง นั่นก็กินชิ้นที่ไม่ไหม้สิ ฮ่า ชิ้นที่มันไม่ไหม้ก็กินเข้าไปแต่ชิ้นไหม้ก็ทิ้ง พี่นิชานี่ หลับอย่างเดียวเลยนะ เช้าแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ้า นี่ยัง2 ทุ่มอยู่เลยเหรอเนี่ยทำไมฉันตื่นเช้าจังเลย ไปหาทิก้าดีกว่า นี่ทิก้ามาตื่นอะไร2 ทุ่มเนี่ย ตื่นเช้าไปไหม ฮะ อันนี้เป็นอีกใกล้จะอีกวันหนึ่งแล้วค่ะ ฮะ2 ทุ่มแล้ว แล้ว2 ทุ่มมันจะใกล้อีกวันหนึ่งได้ไงอะ ทีก้าดูเวลาเป็นหรือเปล่าเนี่ยนาฬิกาเนี่ยดูเป็นหรือเปล่า ทีก้าตอนนี้มันกำลังจะ9 โมงเช้าอยู่แล้ว เอาเหรอทีก้าไม่ได้นอนเลยเหรอเนี่ย เอาเหรอหนูลุกก็ตอนที่หนูตื่นมาคือเช้าซะอีก แต่หนูได้ยินไก่นะคะ อ๋อ นั่นเป็นเอฟเฟกต์น้อง เอาเหรอคะพี่นิชา หนูก็ลุกก็เป็นไก่ขันจริงๆสักอีก ทีก้าไม่หลับไม่นอนเลยเหรอเนี่ย นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากให้นิชาทำคลิปเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ บ๊ายบาย โอ้ยฉีก้าปวดหัวหมดแล้วเนี่ย เอาแล้วสิ ดูเวลาไม่เป็น สงสัยต้องไปโรงเรียนแล้วมั้ง